สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับคุณ Khun Nuttakan แสงอารมณ์อีกครั้งนะคะ ในการเรียนในรูปแบบออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ เรายังคงอยู่ที่เนื้อหาเดิมนะคะ ก็คือเรื่องของการหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยม ในคลิปที่ผ่านมานะคะ เราหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูไปแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีกหลายรูปนะคะ ที่เราจะต้องเรียนรู้กันต่อนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเรียนรู้เรื่องของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ รูป3รูปนี้มีคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมที่เหมือนกัน เรียนทราบไหมคะว่าเกี่ยวกับอะไร ใช่แล้วค่ะ3รูปนี้นะคะ เส้นทแยงมุมนะคะของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ทั้ง3รูปนี้เส้นทแยงมุมจะตัดกันเป็นมุมฉากค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็จะหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม โดยใช้เส้นทแยงมุมนะคะ เป็นการหาพื้นที่นะคะ เราไปชมกับเนื้อหากันเลยค่ะสำหรับจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือนักเรียนต้องสามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวได้นะคะ ซึ่งสาระสำคัญก็คือว่ารูปสี่เหลี่ยม3ชนิดนี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมนี้จะมีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรในการหาพื้นที่วันนี้ของเราก็เลยต้องเกี่ยวกับเส้นทแยงมุม การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ จะมีสูตรเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้น3รูปนี้จะใช้สูตรเดียวเลยก็คือเศษ1/2คูณผลคูณความยาวของเส้นทแยงมุม เนื้อหาจะเป็นแบบไหนเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว3รูปนี้นะคะ ก็จะมีวิธีการอธิบายนะคะว่าที่มาของสูตรการหาพื้นที่มาได้ยังไงนะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาในหนังสือเรียนของสสวทนะคะ จะอยู่ที่หน้า 62 และหน้า 63 ในหนังสือเรียนนะคะ เขาจะอธิบายที่มาว่าทำไมถึงมาเป็นสูตรเศษ1/2คูณผลคูณความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็จะใช้สรุปสูตรเป็นสูตรเดียวเลยนะคะ ก็คือเศษ1/2คูณผลคูณความยาวของเส้นทแยงมุมค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ คุณครูมีรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มอนหให้นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ นี่คือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มอนหนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าจะมีเส้น2เส้นนะคะ เส้นประ2เส้นเป็นเส้นทแยงมุม โดยเส้นทแยงมุม2เส้นนี้นะคะ จะตัดกันเป็นมุมฉากค่ะ เขากำหนดให้ก็คือส่วนของเส้นตรงหอนะคะ ยาว5เซนติเมตรค่ะ ส่วนของเส้นตรงมนนะคะ ยาว3เซนติเมตรนะคะ เมื่อเรารู้เส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นแล้วนะคะ เราสามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปนี้ได้เลยนะคะ นั่นก็คือเศษ1ส่วน2คูณผลคูณความยาวของเส้นทแยงมุมค่ะ แทนค่าในสูตรเลยนะคะ เศษ1ส่วน2คูณ เส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งยาว 5 เส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งยาว 3 นะคะ เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้เราก็จะได้พื้นที่เท่ากับ 7.5 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อที่ตัวอย่างที่ 2 กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว SERU นะคะ SERU ทีนี้เขากำหนดให้ก็คือส่วนของเส้นตรง MR นี่คือ M นะคะ นี่คือ R ยาว 7.5 วานะคะ รูปนี้มีหน่วยเป็นวานะคะ ต่อไปส่วนของเส้นตรง EU นะคะ คือเส้นนี้นะคะ EU ดูตามเมาส์คุณครูนะคะ เส้นนี้จะยาว 20 วานะคะ ทีนี้เขาถามหาเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมของเรา MR นี้ใช่เส้นทแยงมุมไหมคะ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องลากต่อค่ะ ลากต่อนะคะ เส้นทแยงมุมจะลากตั้งแต่ S มาจนถึง R นะคะ MR นี่คือ 7.5 ซึ่ง MR นี้นะคะเป็นครึ่งหนึ่งของ SR เพราะฉะนั้น SR ก็คือ 15 นั่นเองนะคะ MR 7.5 นะคะ MR 7.5 SM ก็ 7.5 รวมกันเป็น 15 วานั่นเองนะคะ ส่วน EU ที่เขากำหนดให้นะคะ ก็ยังคงใช้ตัวเดิมที่โจทย์กำหนดให้ได้ก็คือ 20 วานะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ เราก็จะทราบแล้วว่าเส้นทแยงมุมนะคะ มีอยู่ 2 เส้นก็คือ ส่วนของเส้นตรง SR ยาว 15 วานะคะ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง EU ยาว 20 วา หลังจากนั้นค่ะนำเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นนะคะ มาหาพื้นที่ได้นะคะ ใช้สูตรเดิมค่ะ เศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ เศษ1ส่วน2คูณ SR ยาว 15 นะคะ EU ยาว 20 หาผลคูณออกมาได้เท่ากับ 150 ตารางวานะคะ นี่คือตัวอย่างที่ 2 เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว ไปที่ตัวอย่างที่ 3 กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะไม่ได้อยู่ในแนวระนาบนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอมสนะคะ เส้นประที่เขาลากสองเส้นนี้คือเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากค่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคุณสมบัติก็คือด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นก็จะมีความยาวเท่ากันเหมือนกันนะคะ นั่นคือเส้นทแยงมุมพมนะคะ และเส้นทแยงมุมอสก็จะยาว 5 เซนติเมตรนะคะ ได้ความยาวของเส้นทแยงมุมแล้วใช่ไหมคะ ใช้สูตรเดิมค่ะ เศษ1ส่วน2คูณผลคูณความยาวของเส้นทแยงมุม ก็คือเศษ1ส่วน2คูณ5คูณ5นะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 12.5 ในข้อนี้หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ผ่านไปแล้วสำหรับ 3 ตัวอย่างนะคะ สรุปก็คือว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ทั้ง 3 รูปนี้มีคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมที่เหมือนกันก็คือ เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นมันมีสูตรที่สามารถใช้ร่วมกันในการหาพื้นที่ได้นะคะ ก็คือเศษ1ส่วน2คูณผลคูณความยาวของเส้นทแยงมุม นักเรียนสามารถนำสูตรนี้นะคะ ไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาได้ เราไปดูที่ตัวอย่างของใบงานกันเลยค่ะ ใบงานที่ครูให้นะคะ จะมีอยู่ 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 เป็นการหารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ที่เขากำหนดเส้นทแยงมุมมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะให้นักเรียนระบุเส้นทแยงมุมของรูป แล้วก็หาพื้นที่ของรูปที่กำหนดให้นะคะ รูปที่ 2 ข้อที่ 2 ก็เหมือนกันค่ะ ข้อที่ 2 เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มีเส้นทแยงมุม 2 เส้นกำหนดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รูปที่ 3 เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ มีเส้นทแยงมุม 2 เส้นนะคะกำหนดให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น 3 ข้อนี้นักเรียนจะสามารถหาพื้นที่ได้ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่ว่านำตัวเลขที่เป็นเส้นทแยงมุมเนี่ยไปแทนค่าในสูตร นักเรียนก็จะหาคำตอบของ 3 ข้อนี้ได้ ส่วนข้อที่ 4 นะคะก็คือให้เรียนสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ โดยให้นักเรียนระบุความยาวของเส้นทแยงมุมเองนะคะ และหาพื้นที่ของรูปนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นความยาวของแต่ละคนจะแตกต่างกันไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับรูปที่นักเรียนสร้างนะคะคำตอบข้อนี้ก็จะเปิดกว้างหลากหลายคำตอบจะมีเยอะมาก ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคำตอบเดียวกันนะคะ ใครสงสัยในส่วนไหนนะคะ นักเรียนสามารถแชทถามคุณครูได้เหมือนเดิมนะคะ แต่อย่าลืมว่านักเรียนจะต้องทำใบงานส่งคุณครูด้วย ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ นักเรียนจะต้องใช้ความพยายามแล้วก็ความขยันความอดทน เราจะสู้กับโรคโควิดไปด้วยกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ